ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เอาละครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดี ช่องแหลมสิงห์ไลฟ์หรือว่าช่องรองของผมนั่นเองนะครับผมนะ และวันนี้เรามาอีกแล้วกับการเปิดแพ็คที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน FC Mobile กับปรากฏการณ์เปิดแพ็ค สามพันห้าร้อย หรือว่าแพ็คนี้นั่นเองครับทุกคนแพ็คไอคอนคัดสรร TOTS และวันนี้เรามาพร้อมกับ ไอ ดี ลูกเพจถึง สิบสอง ไอ ดี รวม ไอ ดี ผมอีก หนึ่ง ไอ ดี เป็น สิบสาม ไอ ดี แต่เราไม่ได้มีเปิดแค่แพ็คนี้แพ็คเดียว บาง ไอ ดี จะมีเปิดทั้งแพ็ค สองพันห้าร้อย แพ็ค แปดพัน แพ็คอื่นๆ นั่นๆนู่นๆนี่ๆด้วยนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับแฟนๆที่ดูอยู่ในช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ช่องรองของผม ตอนนี้ sub ของช่องเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย sub ช่วยกันกดให้เป็น สี่หมื่น sub หน่อยนะครับผมนะ ใครที่อยู่ดูกันอยู่เนี่ยจับแหกตาดูกันอยู่ ยังไม่ได้เอื้อมเนื้อของท่านไปกดไลค์ก็เอื้อมไปกดไลค์และกด sub ให้กันด้วยนะครับ ช่องมันจะได้แบบแหลมสิงห์อยากมีโล่แสนอีกหนึ่งโล่เข้าใจไหมตอนนี้คือได้หนึ่งโล่แล้วขออีกหนึ่งโล่ได้ไหมนะครับ เออ ช่วยกันกดด้วยนะครับ นะ ก็ถ้าพร้อมแล้ว มันก็ได้เวลาที่เราจะลั่นกันแล้วครับสำหรับคนที่ดูอยู่ยังไม่ได้กดนะ ก็ฝากไปกดกันด้วย ช่องแหลมสิงห์ไลฟ์นะครับ ช่องรองของผมนั่นเองนะครับ มันได้เวลาที่แหลมต้องมาแล้วแหละ จริงๆ ไอดีผมเปิดหัว ไอ ดี แรกเลดเหมือนเดิมโอโจด้วย ขอแค่ อย่างที่บอกครับ ไม่ตรง rate ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จกับทุกๆ ไอ ดี อย่างที่บอกนะ ขอแค่ไม่ตรง rate ไปโอ้โอ้โห ไม่เอาอย่างนี้ดิอ้ายโอ้โหกูกำลังจะโอ้โหเลี้ยวปิดซอย เกือบได้เล่นนะกูแต่ว่าบราซิลมันก็โอ้โหสี่ธงบราซิลสี่ธงครับห้าธงหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เรียบร้อยครับ ไอ ดี ผม ไอ ดี แรกไปกันต่อครับที่ ไอ ดี ต่อไป ไอ ดี ของนัทนี่ฮะซิกไมดักครับ ไอ ดี ที่สองนะครับ ไอ ดี นี้จัดมาครับคนดูนัทซิกไมดักแพ็ค สามพันห้าร้อย หนึ่งแพ็คเหมือนกันไปครับสองแสนแพงเสมอ เท่าไหร่ โอเวอร์ อีบาโบกูเพิ่งอ่านแชทไอหมอนี่แต่ผมไม่อ่านออกเสียง บรรลัยการช่าง อีบาโบเรียบร้อยครับ ไอ ดี ที่สองและไปกันต่อครับที่ ไอ ดี ต่อไป ไอ ดี ของนี่ฮะ ไอ ดี ของกิฟ พี พี ที เอ็น ที เอ็กซ์ นะครับ ไอ ดี นี้เลยครับ พันห้า สองอัน ไปครับ จัดไปก่อน จัดไปก่อน สิบสาม สิบสี่ ไอ ดี ครับวันนี้ เนเธอร์แลนด์มีตึงปะ ซี ดี เอ็ม ร้อยเก้าร้อยเก้า เอาแล้วไง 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 เอาแล้วเอาแล้วมีสะเทือนแล้วมีตาเตืองแล้ว มีตาเตืองแล้ว ร้อยเก้ามาแล้วเฮีย แต่มันคือตัวขายไม่ได้เราไม่ได้ดีใจอะไรเยอะครับมันคือตัวขายไม่ได้ครับ เราจะภูมิใจถ้ามันเปิดตัวขายได้มันคือตัวขายได้เราจะภูมิใจ ไปใหม่ครับ บราซิลไปอุ้ย ซี บี และ พี พี เอ็กซ์ บอกว่าเมื่อกี้เห็นได้ร้อยเก้าจัด สองพันห้าร้อย ด้วยเลยจัดไปครับเอาแบบ real time เพราะฉะนั้นเราเพิ่ม สองพันห้าร้อย อีกหนึ่งแพ็ค แล้วก็แพ็ค สามพันห้าร้อย อีกหนึ่งจัดมาครับ ลุยครับเฮีย ลุยครับ อ้าว เฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะโอ้ไอเราก็คิดว่าวอล์กมาคือมาเลย ติดเล่นละไปไปทางติดตลกแล้วไงคือไปทางติดตลกไปทางนั้นแล้ว เอาติดตลกไงเอาฮาไงเห็นคนดูแบบได้ฮาไงไปครับ แพ็คสามพันห้า ดันกีด รู้มือร้อยแปดแต่อย่างน้อยร้อยแปดอยู่ครับ ร้อยแปดอยู่ร้อยแปดอยู่ อย่างน้อยร้อยแปดอยู่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับมันร้อยแปดอยู่ พันหกร้อยล้านไม่ได้แย่ก็อย่างที่ผมบอกครับขอแค่มันไม่ตรงเลทเราถือว่าโอเคมากๆแล้วและไปกันต่อที่ ไอ ดี ต่อไปเลยครับ นั่นก็คือ ไอ ดี ของบูมครับนี่ฮะบอมกิดิ ไอ ดี ของบอมดิผมก็มึนๆงงๆอยู่เพราะว่ามันมีคนชื่อบอมและบูมนะฮะมา อันนี้ ไอ ดี ที่สี่ไป โอ้เนเธอร์แลนด์ อ้า อ้า มาเลียว ไอ้นี่ก็มาเลียว เราจะไม่พูดถึงอีกหนึ่งตัวนะเรียบร้อยครับบูมบอมขอบคุณมากครับแล้วไปกันต่อที่ ไอ ดี ที่ห้าเลย นั่นก็คือ ไอ ดี ของ ตาลครับตาลนะจ๊ะ ไอ ดี ของตาล ไอ ดี นี้จะพิเศษนะครับเพราะ ไอ ดี ของตาล ไอ ดี นี้จะซัดแทบทั้งหมดเลยนะครับ ไอ ดี นี้เปิด ห้าพัน เปิด แปดพัน เปิด สองพัน เปิด สองพันห้าร้อย แล้วก็เปิด สามพันห้าร้อย ไอ ดี นี้ นะครับ เราเริ่มจากอันแรกก่อนเลยครับแพ็คนี้ครับผม สิบที ข้อเสนอพิเศษ C ครับ ทีเดียวโป้งเดียวรู้เรื่องครับ โป้งเดียวรู้เรื่องครับอันนี้ อันนี้ครับ ไอ ดี ของตานะครับ จัดไป ไปที่ไปการันตีเลย เมาหมัดเลยวะ ใคร ออบานใจเย็นๆไว้แหลมใจเย็นๆไว้ อย่าแสดงอาการ no reaction มาที่แพ็คขายไม่ได้ก่อนครับ มาที่แพ็คนี้กันก่อน อุ้ย ร้อยห้าสิบล้านนะ ร้อยห้าสิบล้านนะ ฝรั่งเศส เอส ที ใคร มึงใคร เมื่อกี้ถือว่าเราไล่เลทออกไปแล้ว เลทไม่ดีเราเปิดออกไปแล้วครับ เรามาที่แพ็ค สองพันห้าร้อย ดีเลยครับ เราไล่ของไม่ดีออกไปแล้วเมื่อกี้นะของเสนียดจันไรเราไล่ออกไปแล้ว แล้วเจ้าแม่มาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปอีกหนึ่งที เจ้าแม่เอาให้ครับ ไปครับ อ่าเดบาร่า ใช่ไหม เดบาร่ามันอยู่ทีมนี้แล้วเหรอ มึงใครวะเนี่ย นิโคปาส ใครวะมึงใครนี่เฮียมึงใครไอเด็กนี่ดาวลุ่งพุ่งไปไหนไม่รู้อะเดี๋ยวนี้ อุ้ย แพ็คนี้วอล์กเอาวอล์กเอาตัวดีๆทั้งนั้นน่ะ สองแพ็คเนี้ยผมเปิดมาผมได้สามร้อยกว่าล้านแล้วนะสองอันน่ะ เมื่อกี้โอซิเมนอันนี้นูโน่เมนเดสนะงอมว่ะ เอาไปหน่อย บาเซล สกอตแม็กทอมิเน่ครับเพิ่งได้แชมป์ไปด้วย สกอตแม็กทอมิเนกับนิโคปาร์ครับไอเด็กนี่มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วครับไอเด็กนี่ นับหนึ่งถึงเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแพ็คนี้ก่อนครับจัดไป ตานตาน ตาน โอ้ มาครบสูตร ยับ น้ำตาลขึ้นเลยอย่างเงี้ยน้ำตาลขึ้นเลย แต่อย่าเพิ่งงอมให้มันเห็นมันยังไม่หมดมันยังไม่หมด มันยังไม่หมด จัดไปครับ แอล บี โรเลนไปนะโอ้โหร้อยเจ็ดป่ะ ร้อย ใช่ร้อย อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยครับตาล ขอบคุณตาลนะจ้ามากครับโอ้โห และไปกันต่อครับ ไอ ดี ต่อไปครับ ไอ ดี ของออดดี้ ไอ ดี ที่หกครับ มาครับ ไอ ดี ของออดดี้ฮะ มา ออดดี้ครับ ออดดี้ ออดดี้ เอส ที ร้อยแปดร้อยแปด อ้าวร้อยเจ็ดเหรอ อ้าว อ้าว อ้าวร้อยเจ็ดกี่ตัวเนี่ย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยเจ็ดกี่ตัว ร้อยเจ็ดมีกี่ตัววะ โอ้โห ไออีบาโบมันก็ผมคิดว่ามันมีอีบาโบโคมันเชฟเชนโก้แล้ว โอ้โหตามตามไปติดๆครับออดดี้เรียบร้อยครับเฮียแล้วไปกันต่อเลยครับนั่นก็คือ ไอ ดี ของกราฟครับ นี่ฮะ ไอ ดี ของกราฟครับผม จัดไปครับ ไปครับกราฟลุย เออ เต็มกราฟ เรียบร้อยครับกราฟขอบคุณกราฟมากๆครับ และไปกันต่อครับผมที่ ไอ ดี ต่อไปครับนั่นก็คือ ไอ ดี ของหลุย ไอ ดี ที่แปดแล้วนะครับ ไอ ดี นี้และหลุยบอกว่าเปิดสองแพ็คนะครับจาน สองพันห้าร้อย และ สามพันห้าร้อย ครับจัดไปครับหลุยนภัส สองพันห้าร้อย ก่อนครับ ลุย จัดมา ซี ดี เอ็ม ยูเว่ ตรงกราฟปะเนี่ย โอ้ หลุดกราฟอยู่หลุดกราฟอยู่หลุดกราฟอยู่ โอเคโอเคโอเคโอ้โห เห็นราคาแล้วเห็นราคาแล้วแบบท่อว่ะเราต้องเชื่อมั่น ไป วันนี้มันเอาผมหนักจังวะ โคตรหนัก หูวันนี้มันเอาผมหนักมากเราเปิดล่าสุดสิบหก ไอ ดี ออกหก ไอ ดี อ่ะทุกคนหนึ่งร้อยเก้าอ่ะ ตอนเนี้ยเราเปิดมากำลังจะเข้า ไอ ดี ที่เก้า ร้อยเก้ามาแค่แพ็คขายไม่ได้หนึ่งตัว ขอบคุณหลุยมากครับขอบคุณหลุยมากครับและไปกันต่อครับผมที่ ไอ ดี ต่อไปครับนั่นก็คือ ไอ ดี ของอาร์มครับ และ ไอ ดี นี้เจ้าของ ไอ ดี ขอเลยนะว่าผมขอเป็น ไอ ดี ที่เก้าได้ไหมเพราะเขาถือเคสว่า อาร์ เก้า ใส่เสื้อหมายเลขเก้าเขาขอเป็น คนที่เก้า อาร์ เก้า จะตามมาเห็นเขาบอกว่างั้น มาดูครับว่าเคสนี้ จะช่วยเขาได้หรือเปล่า สำหรับ ไอ ดี ที่เก้าของอาร์มครับ มาครับเจ้าอาร์มนะ เอา เที่ยงคืนได้เที่ยงคืนเป๊ะด้วยเวลาทำการไป แอล บี อาร์ บี ว่ะ ได้ไหมตัวใหม่ เรียบร้อยครับ เอ้ยกดผิดตัว กดผิดตัว แต่ สองพันหก อย่า ลั่นแล้วไปกันต่อครับที่ ไอ ดี ต่อมาครับนั่นก็คือ ไอ ดี ของสลัน ซึ่งเป็น ไอ ดี ที่สิบครับของวันนี้ มาฮะสลัน จัดมาครับ เหลืออีกสี่ ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะ จะหมดแล้วนะครับ ร้อยเก้ายังไม่เห็นเลยครับตอนนี้ อาร์ ไน ยังไม่แบบทรงแบบมาแอคมาเท่เลยนะ อาร์ ไน จะไม่มาองค์มาแอคมาเท่หน่อยเหรอ ไปครับ บราซิล รู้เรื่อง ตัวเดียวเลยวันนี้ รู้เรื่อง วันนี้มาเล่นผมหนักดูดู ขอบคุณมากครับแล้วไปกันต่อเลยครับที่ ไอ ดี ต่อไปครับนั่นก็คือ ไอ ดี ของเฮียตีครับ นี่ฮะโรมิโอ X แดนห้าครับ มาหน่อยแล้ว ปาดขวาเพื่อหวังผล อืม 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 วันนี้ อี เอ ไม่ปล่อยใครเลยวะ อี เอ มันรวบผมตึงแบบรวบตึงเลยอะเรียบร้อยครับเฮียตีแล้วไปกันต่อครับที่ ไอ ดี รองสุดท้ายนั่นก็คือ ไอ ดี ของเฮียโอ๊ตครับพานุวัฒน์มาครับ โอ๊ตไม่ใช่โอ๊ตเด็กวัดหน้านี้เฮียโอ๊ตครับจัดไป มาหน่อย สเปน ซี เอ็ม
บอกไอ้วินเข้าดิสมาหน่อยมันหมิ่น
ก็ยังดีอยู่ ของเฮียโอ๊ตและไปกันต่อครับผมที่ ไอ ดี สุดท้ายครับขอบคุณเฮียโอ๊ตมากครับพานุวัฒน์ มา ไอ ดี สุดท้ายของเราแล้วในวันนี้ บีบอย ศูนย์ศูนย์สาม ครับ กับแพ็คที่จะเปิด หนึ่ง สามพันห้า บวก สองพันห้าร้อย แล้วก็ แปดพัน มันจะใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน point เอาจากแพ็คนี้ก่อน กดเลยครับ กดเลยครับ รอไม่ต้องรอแสงมันดิกดกดแม่งไป ฮ่า บาสโตนี่ บาสโตนี่ไม่ใช่นี่ใครวะ บงจิโรโน่ ร้อยแปดลูกากู แต่ไม่แย่นะร้อยหกนะ ร้อยหกถึงร้อยเก้าได้ร้อยแปด แต่ประเด็นคือราคาตู้เย็นแย่เด็ เนี่ย ประเด็นคือราคามันแย่ครับคือได้ตัวร้อยแปดจริงๆแต่ราคาแย่ที่สุดในร้อยแปดร้อยเก้า ขอแพ็คสองพันอีกหนึ่ง อันนี้เปิดไล่เกลือก่อน เปิดไล่เกลือ มึงเลยไอเด็กเปรต มึงเลย แลบลิ้นใส่กูด้วย เหมือนสนิทกันนะเราอะ เล่นแม่งไม่ดูรุ่นนะมึงน่ะฮะ มา สุดท้ายแล้ว ไอ้ยา อาเรียบ โอ้โห เชี่ยเป็นวันที่เชี่ยที่สุดแล้ว คือ อย่างสัปดาห์แรกที่แพ็คนี้มามันมาแล้วสามสัปดาห์เนาะก็น่าจะรู้กันอยู่สัปดาห์แรกร้อยเก้าอ่ะเปิดสิบหก ไอ ดี สิบ สิบสี่ ไอ ดี มาสอง สัปดาห์ที่สองเปิดสิบหกมาหก สัปดาห์นี้เปิดสิบสาม แม่งมาศูนย์แต่ได้ร้อยเก้าขายไม่ได้ตัวเดียวคือไรกาด ไม่รู้ว่าจะนับได้หรือเปล่า อูสัปดาห์นี้ คือในความรู้สึกผมนะ สัปดาห์นี้ความยากมันเพิ่มเข้ามาตรงมันเอาดอมเบียมันเอาไออีโบบ้าเนี่ยเข้ามาสองตัว คือโดยปกติอ่ะ ผมจะพูดจริงๆนะโดยปกติแค่ไอเชฟเชนโก้กับไอโคมันก็แทบจะเป็นแพ็คของมันอยู่แล้วแล้วเพิ่มสองตัวนี้เข้ามาอีกเป็นสี่ตัว มันก็เลย ยากโอ้โห อี พี ที่ผ่านมามันล่อผมแบบ มันเอาเหยื่อแบบเหยื่อมาล่อผมจริงๆอ่ะ แต่ อี พี นี้คือโอ้โหมันทอนคืนหมดเลย นะครับเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆ ไอ ดี เลยทั้งสิบสาม ไอ ดี ในวันนี้ด้วยนะครับผมนะขอบคุณจริงๆนะครับผมนะที่ที่ให้มาเปิดสนุกๆนะครับผมนะให้คนดูได้ดูนะครับในช่องแหลมสิงห์ไลฟ์แล้วก็ในไลฟ์สดด้วยนะครับผมนะนะครับส่วนก็อย่างที่บอกครับใครที่ดูในช่องแหลมสิงห์ไลฟ์เนี่ยยังที่แบบไม่ได้มีเวลาดูไลฟ์สดมาดูในนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด sub ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็มุ่งไป ห้าหมื่น sub สี่หมื่น sub นะครับผมนะฝากกดให้ด้วยนะครับผมนะถือเป็นว่าเป็นแบบกำลังใจเล็กน้อยให้ผมหน่อยนะครับผมนะแล้วยังไงเราเจอกันต่อไม่รู้ว่าจะวันไหนอย่างที่บอกครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าวันไหนผมจะรับ ไอ ดี มาเปิดได้เยอะนะครับอย่างแพ็ค ห้าพัน อย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนให้เปิดมากแล้วนะครับเพราะว่ากับ rate แพ็คที่มัน อย่างว่านะครับผมนะเออนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวยังไงเรารอเจอกันอีกทีในช่องแหลมสิงห์ไลฟ์แต่ก็นั่นแหละรอแพ็คมาเยอะๆแบบนี้เดี๋ยวผมเอามาตัดแล้วก็เอามาลงให้ดูอย่างเช่นเคยนะครับผมนะแล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ของช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ขอบพระคุณมากที่ทุกคนรับชมจบด้วยนะครับผม
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.